สวัสดีนะครับผมอ่า อยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับผม วันนี้ไปนากันนะครับผม กับโดยเซียนไผ่นะครับนี่เจ็ดปอก็นั่งอยู่นี่ครับ โอ้ภาพสั่นมากครับ นี่ครับมาดูคงสยามวิ่งนะครับหลังถนน ภาพก็จะสั่นเด้อพี่น้อง อย่าว่าภาพสั่นเลยลมแรงมากนะครับนี่ นี่ครับคันนี้มีโซกด้วยนะครับเดี๋ยโอ้เด้งอย่างดีเลยครับเดี๋ย โซกแบบธรรมชาตินะครับผม ฮ่า ครับอยู่กับพลัง ก้าวแรงนะครับผม โอ้สั่นแรงมากครับพี่น้อง ไอ้ที่ว่ามันสั่นนะครับทุกคนว่ามันเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับเป็นกับล้อหน้าใช่ไหมครับนี่ แต่ของผมนี่ มันดิ้นแล้วครับนี่ มันเด้งแบบนี้แหละครับของผม โอ้บรรยากาศครับพี่น้อง เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้โหลั่นลั่นลั่น แหมไม่รู้ว่าเขาจอดทำอะไรกันนะครับผม นี่วิ่งออกจากบ้านมาประมาณสองนาทีกว่านะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว จากบ้านไปนาก็กิโลกว่าๆนะครับกิโลนิดๆอ่า วันนี้จะสิ้นเบ็ดนะครับนี่
นี่นะครับกินเด็ด
นี่ เอา เอาดิล่ะสิมึง นี่ครับล้อหน้ามันเด้งนะครับ เวลาวิ่งหลังถนนมันก็จะ เด้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนยางใหม่นะครับ เดินทางต่อครับพี่น้อง
โอ้แมว
นี่ครับโอ้ เมื่อวานฝนตกนะครับฝนตกแรงมาก โอ้ยผู้สาวครับพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยวกูไปแซวเอา
ดูเซียนไผ่
ไป
โอ้ มันสั่นมากนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้อง นั่งยองๆเอานะครับ นี่ครับก็จะเป็นทางไปนานะครับ ทีนี้ก็จะน่าจะเป็น เป็นเส้นหลักนะครับ ตอนมานาเนี่ย
โดนเพื่อนทุกคนเนี่ย
อ่าตัวเรา
กูเดินลงหลังนะตัวเนาะ
นี่ครับมันก็จะมีน้ำนะครับเพราะว่าฝนตก เมื่อวานนะครับ ตอนค่ำๆหน่อย นี่ครับตรงนี้ครับเป็นที่ผมลงนะครับนี่ ไม่มีงานทำก็ ลงไปเล่นอย่างเดียว
เอาวะไอ้ยังหลังไป ใส่หล่อลมยับตัวเนี่ย
นี่
เรียบมันนี่ใส่หล่อลมยับตัว
เออ โอ้ มีแต่หลุมนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวยาเนาะ หน้าหยอดนะครับนี่ <laughs> โอ้ย ขาเบาๆเนี่ยเว้ย
เออ
ไม่เห็นหลุมโดดใส่โดดใส่โอ้ย มันนี่ก็เล่นที่ขี้ต้มนี่ดิโอ้ย อียังวะ ครับก็ข้าวยอนเนาะ <laughs> โอ้ยพูดดีดีแล้ว นายยอครับนายยอครับพี่น้องตัวนี้
วันวัน
อืม
วัน
ระดับนี้แล้ว แหม สับเกียร์สองนะครับ
โอ้ยไม่กล้าเลยนะ
เมื่อวานก็เอามาลากกันนะครับ <laughs> กินกลางไม่ลงครับ
เราค่อยๆบริกินครับ
ขนาดขนาดตัวนี้ล้อ แบบเรียบนะครับนี่
ยังกินกันไม่ลงครับ
ใครเมียนานวะ ตอนนี้ผมจะมาทดสอบกำลังรถนะครับพี่ผ้า เดี๋ยวผมเอากระสอบดูดูผ้าครับ หนึ่งมาถ่าย แรงดีอยู่ครับ ผมก็ ไอ้ไปเล่งไปเล่งเนี่ย ฮะ จับแล้วก็เล่งขึ้นเด้อ อย่างนี้
เป็นนุ่ม สวนเนี่ยเป็นนุ่มไปเสิร์ฟกู
<laughs> ก็ สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ